ทุกๆวันผมจะหนีพ่อไปซ้อมบาสทุกวันครับแล้วผมจะโดนพ่อตีทุกวันครับ ผมนายกัญธร ศุภกรรมครับชื่อเล่นชื่อแซมครับ มาจากโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยครับมาเล่นเยาวชนให้นนทบุรีครับ อะโคเบกครับ
ไหมยังไงมีเคยมีแบบจังหวัดไหนที่แบบเราเคยทำแล้วแบบ
รู้สึกว่าแมตช์ออมสินที่ได้ทำไปก็มันรู้สึกว่ามันดีครับได้ซ้อมมาแล้วเอามาใช้ครับ
ความรู้สึกมันเป็นยังไงว่าเวลาเราเห็นแบบเราทำแล้วคนมันล้มไป
ว่าชอบเฟรดดี้ลิสด้วยครับที่ทำในทีมชาติครับก็เป็นไอดอลผมคนหนึ่งครับ and one ครับดูสะใจมากกว่าครับดูเรียกโมเมนตัมกับเพื่อนได้ดีกว่า เป็นคน assist ดีกว่าครับ
มีใครที่แบบอยากจ่ายให้แบบเป็น3แต้มหรือจ่ายให้เป็นอะไรยังไงมากกว่ากันไหมสองคน
อยากจ่ายให้พี่ปอนครับ อภิชาติวิรมตระกูลครับรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ผมไว้ใจมากที่สุดในทีมครับ เป็นคนยิงลูกสุดท้ายแต่ไม่ลงครับ มีพี่อาร์มณัฐการเมืองบุญครับแกเป็นคนที่นิ่งมากแล้วเป็นคนที่ครองบอลได้ดีมากครับกับการจ่ายบอลที่ดีที่สุดเลย แล้วก็ไทเลอร์แลมครับผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ทำแต้มดีมากครับ แล้วก็โมเสสมอร์แกนเป็นคนที่แข็งแรงมากครับในเรื่องวงในแล้วก็3แต้มแม่นมาก ครับพี่เฟรดดี้ลิสผมรู้สึกว่าเขา smooth แล้วก็เขาเป็นตัวเล็กแล้วเขาใส่เบอร์3เหมือนผมเนี่ยครับผมเลยชอบมากเลยครับ อยากได้ท่า acrobat ของเฟรดดี้ครับผมรู้สึกว่าในการสร้างจังหวะในหาพื้นที่ของยิงเขาดีมากอันนี้คือ
เราพอจะได้
สุดๆแล้วครับชอบสุดๆแล้วครับ
ไว้เดี๋ยวถ้าเจอถ้าสมมติเดินเจอเฟรดดี้เนี่ยจะเข้าไปทักทายไปถามอะไรเขาก่อนเป็นอย่างแรก
ขอกอดก่อนเลยครับ ขอกอดพี่เขาก่อนเลยครับเพราะว่าผมชอบพี่เขามานานมาก อยากเล่นกับเฟรดดี้เลยครับ
คิดว่าจะเป็นยังไงเราพอจะทำอะไรได้บ้าง
คงมันมากครับเพราะผมก็น่าจะเตรียมตัวมาพร้อมเหมือนกันครับ ผมคิดว่าอยากให้เต็มที่กับทุกแมตช์ที่ลงไปใช้เวลาให้มันคุ้มค่ากับที่ลงไปครับทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดครับ จริงๆผมเป็นคนเล่นบอลมาก่อนครับแต่พ่อผมไม่สนับสนุนในเรื่องบาสเกตบอลครับผมสู้มาตั้งแต่ ประถมเลยครับจนพ่อ บอกว่า เข้าใจผมแล้วก็ไว้ใจผมในเรื่องบาสเกตบอลจนได้ครับ ทุกๆวันผมจะหนีพ่อไปซ้อมบาสทุกวันครับแล้วผมจะโดนพ่อตีทุกวันครับ แล้วผมรู้สึกว่าผมเล่นบาสเกตบอลแล้วมันสนุกแล้วทำให้ผมมีความสุขได้เพื่อนได้อะไรหลายๆอย่างครับผมไม่ชอบความกดดันที่แบบอะไรมาครับผมเลือกในสิ่งที่ผมชอบครับ
อยากทำอะไรกับบาสเกตบอลบ้าง
ผมอยากติดทีมชาติครับอยากเป็นตัวแทนอยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจครับ แล้วก็ภูมิใจตัวเอง ทาง Instagram ครับ ZHA ครับ แล้วก็ SAM0 ครับฝากติดตามผมด้วยครับผมทีมโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยครับก็จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับจะพัฒนาต่อไปครับ
พ่อไม่ตีนะหนีไปซ้อมอะไรพ่อไม่ตี
ไม่ตีแล้วครับ
โอเคขอบคุณมากครับ